ครับผมกลับมาสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับกับช่วงเรื่องดังปังๆ
ค่ะ
กับเรื่อง ผู้ชายเหงื่อเยอะดึงดูดเพศตรงข้ามจริงหรือไม่อย่างไรช่วยอธิบายต่อไป
คุณสนับสนุนอยากให้มันจริงใช่ไหมล่ะ
เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะสำหรับผมนะก็มันก็รู้สึกแบบเซ็กซี่อ่ะ
ที่ อ่า
ไม่งั้นเวลาอยู่บนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีแบบฉากที่แบบให้ตัวเปียกๆผู้ชายอะไรเงี้ยเหรอ
ผู้ชายแบบถอดเสื้อโยนไปหาแฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ไหม
คือเอาอย่างนี้ก่อนเรื่องของการที่คนเหงื่อออกหรือว่าคนที่เหงื่อออกเยอะเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
อืม
เอาแบบว่าในเรื่องของกายภาพอะไรอย่างนี้ก่อนเพราะว่าการที่เราเนี่ยเหมือนแบบเหงื่อออกแม้กระทั่งไม่ได้ออกกำลังกายนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วร่างกายอ่ะมันรู้ว่าเราควรจะต้องขับความร้อนออกจากร่างกายยังไง
ครับ ครับ อ่า ครับ
แต่คนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะจะไม่ค่อยมีเหงื่อออก
อ่า ก็คือเหมือนกับร่างกายมันปรับอุณหภูมิข้างในไม่ได้
ใช่ คือมันก็อาจจะแบบว่าอ่ะถ้าเกิดว่าร่างกายเราบางทีมันรู้สึกว่าเฮ้ยข้างในร่างกายมันร้อนแล้วอ่ะ
ครับ
มันไม่รู้จะขับออกยังไงเดี๋ยวมันจะกลายเป็นป่วยเป็นไม่สบายหรือเป็นอะไรไป มันก็กลายเป็นขับออกมาเป็นเหงื่อแทน
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยมันคือการเหนื่อยง่ายด้วยปะเพราะว่ามัน่ร่างกายมันปรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับอ
ใช ใช่เหมือนกับว่ามันไม่สืมดุลกันภายในร่างกายของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ม ครับผม
นี่แหละมันก็เหมือนแบบว่าเลยทำให้เรารู้สึกว่าขับเหงื่อออกมาไม่ได้ อาจจะมีอาการเหมือนจะเป็นลม
อ่า
และความร้อนข้างในมันไม่ได้ระบายออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คือข้อดีของคนที่มีเหงื่อเยอะคือร่างกายปรับอุณหภูมิได้ดีได้ทันได้เร็ว
อ่า ขับความร้อน
ทำให้ร่างกายไม่เหนื่อย
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าในทางกลับกันคือคนที่มีเหงื่อเยอะเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองขาดความมั่นใจ ในการออกกำลังกายเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเหนอะหนะปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นตัวหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อ
เวลาไปเจอคนมากๆปุ๊บเนี่ยไม่มั่นใจแล้ว เอออันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ
อืม
เป็นสิ่งที่ทำให้คือผมเองเป็นคนเหงื่อเยอะ
ใช่
แล้วบางทีอ่ะเฮ้ยมีกลิ่นปะวะอะไรเงี้ยไม่ค่อยมั่นใจในบางครั้ง
อ่า แล้วมีกลิ่นปะวะ
ไม่มีครับ เออจริง
<laughs> งั้นคุณก็มั่นใจสิ
ไม่เชื่อคุณลองมาพิสูจน์ได้เลย
แต่คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
จากการศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะพบว่าเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายของผู้ชาย
เอาละเว้ย
จักรจีจังต้องพูดคำว่ากลิ่นกายของผู้ชายเนี่ยสามารถสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้หญิงได้ค่ะ
ว่าแล้ว
นี่คือผลงานวิจัยจริงๆนะคะ
ว่าแล้วเชียว
การศึกษานี้เนี่ยนำโดยอาจารย์แดเนียลเจมินแมนค่ะพบว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกเคลิ้ม
เฮ้ย
เขาจะรู้สึกเคลิ้มแล้วก็ต้องตาต้องใจผู้ชายเนี่ยที่มีเหงื่อออกแต่ว่าการที่เหงื่อของผู้ชายนะคะที่จะดึงดูดผู้หญิงได้เนี่ยนะทุกคนมันต้องเป็นเหงื่อที่ออกใหม่ๆไม่เกิน20นาทีค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดหลังจาก20นาทีไปแล้วมันจะเจอกับแบคทีเรียในอากาศมันจะทำปฏิกิริยาส่งผลให้มีกลิ่นเหม็น
อ้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยเห็นป่ะผมตั้งใจฟังมาก
คุณตั้งใจฟังนี่ไง
ว่าผมอยากรู้ว่ามันดึงดูดตอนไหนอ๋อหมายความว่าต้องเป็นเหงื่อที่ออกใหม่
ใช่ ออกใหม่ๆไม่เกิน20นาที
ๆอ๋อ
เนี่ยพอคุณเริ่มเหงื่อออกปั๊บคุณวิ่งไปหาผู้หญิงได้เลยนะ
งั้นแปลว่า อ๋องั้นแปลว่าตอนจะจีบสาวปุ๊บสมมติเล่นปุ๊บเหงื่อมาแล้ววิ่งไปเลยเออคุณครับ คือผมว่า
ติ๋งติ๋ง
คุณเล่นอะไรเนี่ยอ๋อ
มันจะดูเร้าใจสำหรับผู้หญิงนะ
แต่ว่าถ้าจับเวลาเกิน20นาทีปุ๊บ
วิ่งหนีเลยนะคุณ
วิ่งหนีเลย <laughs> เพราะว่ากลิ่นเริ่มมาแล้ว
<laughs> คุณครับเดี๋ยวผมไปแล้ว คือที่เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นไหมว่าไม่ใช่หมายความว่าเหงื่อออกแล้วคุณจะดูเซ็กซี่เสมอไปเดี๋ยวไม่ใช่
อ่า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  เออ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 
ทุกคนฟังแบบนี้ว่าแบบเห็นแค่หัวข้อเราปั๊บ
ครับ
อ่ะเหงื่อออกดีนั่งทั้งวันนั่งพักสักชั่วโมงนึงอ่ะเดี๋ยวออกไปหาผู้หญิงดีกว่ากินข้าวกันไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้
เอ้ยแต่ว่าเข้าใจได้นะคือพอนึกภาพออกว่าเออพอเวลาผู้ชายมันมีเล่นเล่นเล่นออกกำลังปุ๊บแล้วมีเหงื่อออกเริ่มออกปุ๊บเนี่ยเออมันมีความแบบมีความแข็งแรงมีความแบบเซ็กซี่อยู่อ่ะ
ค่ะ เป็นเม็ดเหงื่ออย่างเงี้ย
เออแต่ถ้าเกิดว่าเกิน20นาทีไปแล้วอะมันจะมีความชุ่มแล้ว
ใช่ใช่
มันจะมีความชุ่มแล้วมันจะมีความแบบเหนอะหนะแล้วแต่ว่าการที่คุณแบบว่าไม่มีเหงื่อแล้วอยากให้มีเหงื่อโดยการแบบพกฟอกกี้ไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะเขารู้นะ
เออ ไม่ เขารู้
คุณเฟกนะไม่ได้
ใช่
เล่นปุ๊บ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะอันนี้เหงื่อจริงหรือฟอกกี้
อันนี้เหงื่อจริงครับ
อ๋อเหงื่อจริงเหงื่อจริงอ่ะนอกจากนี้นะคุณผู้ชมจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยบอสตัน
ครับ
พบว่าผู้ชายที่เขาเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายที่เผาผลาญนะคะวันละ200แคลอรี่จะช่วยลดโอกาสการมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
ฟังไว้นะคุณผู้ชาย ถ้าของคุณไม่ปังเนี่ย
ทำไม
ออกกำลังกายซะ
เออ
วันละ 200แคลอรี่พอ
วิออกกำลังกายดี ดีเนาะออกกำลังกายช่วยได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
ดีดีดี ใช่ใช่ครับและฟิโอนามัวนะครับนักนิเวศวิทยาเชิงพฤติกรรมครับผมได้วิเคราะห์ไว้ว่า
ค่ะ
ผู้หญิงชอบผู้ชายที่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายจนเหงื่อออกนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสัญชาตญาณของเขาคือเห็นผู้ชายที่มีความสุขภาพที่แข็งแรงเห็นผู้ชายที่มีความแบบฟิตจัดเนี่ยเหมาะแก่การสืบพันธุ์ที่ดี
เหมือนกับเพลงนี้ใช่ไหม
เห็นไหมครับ
ฉันคิดว่ารักมันคือการสืบพันธุ์
นี่คุณขอลิขสิทธิ์เขาอย่างเนี่ยคุณขออนุญาต
ร้องผิดเขาไม่เก็บอยู่แล้วคุณเนื้อไม่ตรง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
<laughs> คุณไม่แก้เนาะเดี๋ยวเด็กๆดูแล้วเข้าใจว่าเนื้อเป็นอย่างนี้ทำไม
มันคือความผูกพัน
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนั่นแหละก็คือหากว่าเป็นการ มองว่าวิวัฒนาการในการเติบโตของมนุษย์เนี่ยมีความแข็งแรงคือสามารถแบบดูแลเราได้ล่าสัตว์หาอาหารเขาเรียกว่าใช้ชีวิตปกครองเราได้อะไรเงี้ย
มีความแมนใช่ป่ะมีความแมน
มันก็จะมีความแบบ
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
น่าให้เป็นพ่อพันธุ์ของเราอ่ะเออใช่ไหม
ก็จริงนะคุณ